สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผม เวลานี้ผมอยู่บริเวณหน้าทางเข้า หาดนางรำครับ หาดนางรำนะครับ ผมจะพาดูนะครับผม นี่ก็ขออนุญาตกลับหน้ากล้องนะครับผม นี่ครับผม กลับหน้ากล้องก่อนนะครับผม ขออนุญาตถ่ายให้ดูนะครับผม นี่ครับผม หมายเลขรหัสนะครับ ก็บริเวณทางเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะเดินถ่ายให้พี่น้องดูชัดๆนะครับผม อันนี้นะครับผม ผมก็ไม่เคยเข้ามาใกล้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะ มีแต่มาก็ผ่านผ่านไปผ่านมา ไม่เคยจอดรถดู เขาก็สวยงามดีเนาะ โอ้ โอ้ย เหล็กชัดๆเนี่ย บินบนท้องฟ้าได้ยังไงพี่น้อง พี่น้อง บินบนท้องฟ้าได้ยังไงนี่ นี่มันเหล็กชัดๆนี่ โอ้ นี่ครับผม ครับผม คนชอบเลขชอบหวยก็ดูเอานะครับผม หวยเพียบเลยพี่น้องเอ้ย หมายเลข 4 เด้อ ครับผม A8 ครับผม 8A ครับผม ครับผม นี่ครับสวย นี่ครับผม น่าจะเป็นติดหมายเลข 4 มันก็คงจะเป็นรหัสแล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้อง สวยมาก สวยครับผม สวยสวย สวยจริงๆครับพี่น้อง มาดูกัน มาดูกัน ดูล้อเขา ดูล้อครับพี่น้อง ประตูขึ้นทางไหนล่ะทีนี้ ผมไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะผมก็ อ๋อ พี่น้อง มาถ่ายใกล้ ขอถ่ายหน่อยเด้อ ขอถ่ายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อครับผม นี่นี่นี่ครับ ป้ายครับผม ตามป้ายนี้นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม ตามนี้นะครับผม นะครับผม ถอยออกมาหน่อยนึง โอ้ คนขับก็คงจะนั่งคอหม้ออยู่นั่นนะพี่น้องเนาะ ถ้าไปกลางวันจะไม่ร้อนนั่นน่ะ มีแอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่คงจะตายแล้วแหละพี่น้อง คงจะใช้ไม่ได้แล้วแหละ ดูดูดูนี่พี่น้อง ถ้าผมดูคงจะใช้ไม่ได้นะพี่น้อง หัวแหลมเปี๊ยดเลยพี่น้อง มันใบพัดลมใหญ่เลยพี่น้อง มาดู ครับผม ก็เป็นนกของเขานะครับผม โอ้โหสุดยอดพี่น้องเอ้ยผมก็ไม่เคยเข้ามาใกล้เลยพี่น้อง ยอดสุดยอดสุดยอด เครื่องบินลำนี้ เอาใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะเอาใกล้ๆเนาะ เอ๊ะเขาขึ้นทางไหนนี่ หาทางขึ้นไม่เจอเลยพี่น้องเอ้ยเจอเครื่องบิน ไปเข้าตรงรูโหว่นี่คงไม่ใช่นะรูพัดลมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ขึ้นได้กี่ท่านวะเนี่ย ขึ้นได้ถึง10ท่านหรือเปล่าไม่รู้ สวยสวยสวยพี่น้อง น่าเชื่อแล้วจะมาได้ใกล้ขนาดนี้ นะครับรถท่านก็วิ่ง มีรถวิ่งเข้าหาดนะครับผม ผมออกมาแล้วครับผมผมไปเที่ยวมาแล้วครับผม ฝรั่งเยอะแยะเลยครับผม สาวเกาหลีเพียบ สาวเกาหลีครับผม เพียบครับนี่ครับบริเวณ ทางเข้านะครับผม นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ก็รถวิ่งเข้าเลยครับผม ป้ายท่านก็บอก ครับรถผมก็จอดอยู่นู่นนะครับผม ครับผม โอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยร้อน บ่ไหวแล้ว ร้อนหนัก4 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ยมา ดูด้วยกันต่อ นะครับผม นักท่องเที่ยวก็วิ่งเข้าเกาะเรื่อยๆครับผมช่วงบ่ายจะเยอะ ครับผมหาดนางรำนี่ครับผม มากองทัพ ครับผม บรรยากาศดีดีพี่น้องนี่เขากำลัง สร้างที่จอดรถรอ ต้อนรับนักท่องเที่ยวครับผม ครับผม บรรยากาศสวยๆครับผม แล้วก็เจอ ดาวสตูดิโอครับผม เลิฟครับผมเลิฟเลิฟ อ่ะ ดู นี่ครับรถผมครับผม นั่งรถเครื่องมาเด้พี่น้อง มาคลิปนี้มีเครื่องบินให้ดูครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องเครื่องบินครับผม นี่ครับทางเข้าหาดนางรำนะครับผม มาเที่ยวหาดนางรำกันพี่น้องเอ้ยวันนี้มาเที่ยวทะเล หาดนางรำนี่ก็อยู่ที่ สัตหีบครับผม จังหวัดระยอง ระยองครับผม ครับผม พอดูได้ครับผม สวย ครับผม มีใครอยากได้เป็น เอาไว้เป็นส่วนตัวบ้างสักคนเนี่ย ยกมือได้เลยนะพี่น้อง เออ ผมนี่ไม่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย สงสัยไม่มีเงินเติมน้ำมันแน่นอน นอนเลย ถ้าให้ผมไปผมคงไม่เอาหรอกพี่น้อง ผมไม่มีเงินเติมน้ำมัน น้ำมันคงจะแพง ก็ว่ากันไปนะครับผม แซวๆ กันเล่นนะครับผม ก็ถือว่าท่านเอามาตั้งให้เราดูแบบใกล้ชิดเนาะ เราก็ได้ดูแบบใกล้ชิดครับผม ขอบอกขอบใจเป็นอย่างสูงครับผมที่ท่านเอามาตั้งให้เราดู ขอบคุณครับผม ขอบคุณกองทัพเรือครับผม